สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ เราจะมีการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภา 15 วันจากนี้ไป แต่ก่อนหน้านั้นมีเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรด้วยนะครับ จะมันมีหลายเรื่องที่ควรจะรับรู้กันสำหรับคนที่จะใช้สิทธิ์ เพราะว่ามันหมายถึงการที่จะต้องมีข้อมูลความรู้ที่นำไปสู่การใช้สิทธิ์เหล่านั้น มากมายหลายประเด็นทีเดียวครับ เลือกตั้งล่วงหน้าในราชอาณาจักรก่อน จะมีบัตรให้กา3ใบ เลือกสสบัญชีรายชื่อ เลือกสสเขต ลงเสียงประชามติ แต่ว่า1 กุมภาเนี่ย1 กุมภาวันนี้วันที่ 24 ก็เหลือสัปดาห์หนึ่ง คนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้ว จะได้กาบัตรก่อน2ใบ คือบัตรเลือกตั้งสสและบัญชีรายชื่อ ให้คุณเลือกพรรคที่ใช่ และบัตรเลือกตั้งสสเขต ให้คุณเลือกสสเขตที่คุณชอบ ส่วนบัตรออกเสียงประชามติอีก1ใบนั้น ต้องไปกาวันที่ 8 กุมภาเท่านั้นนะครับ ลงใช้สิทธิ์ล่วงหน้าสำหรับประชามติไม่ได้ ต้องลงวันที่ 8 เท่านั้น ซึ่งก็สามารถลงคะแนนนอกภูมิลำเนาได้ เฉพาะกรณีที่คุณลงทะเบียนนอกออกเสียงประชามตินอกเขตไว้แล้ว คือต้องลงทะเบียนออกเสียงประชามติไว้ล่วงหน้านะครับ นี่แหละครับคือคำถามใหญ่ที่หลายคนต้องรับรู้กัน เอาเป็นว่าปัญหาที่เกิดจากการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้า และการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร มันเป็นประเด็นซับซ้อนที่ต้องเคลียร์กันหนึ่งความแตกต่างเชิงกระบวนการที่สำคัญ คือแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างลงคะแนนในราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักร คือคนที่ใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรเนี่ยจะได้รับบัตรลงคะแนนพร้อมกัน3ใบเลย สสเขต สสบัญชีรายชื่อและประชามติ เรื่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบการเขียนร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ในขณะที่ผู้ลงคะแนนล่วงหน้าในประเทศนะครับ ในประเทศจะได้รับเพียง2ใบ ในวันที่1 กุมภาพันธ์วันเลือกตั้งล่วงหน้า และต้องกลับไปลงคะแนนลงประชามติ วันเลือกตั้งจริงวันที่ 8 กุมภาพันธ์เห็นไหมครับว่ามันซับซ้อนอย่างไร มันก็มีข้อถกเถียงทางกฎหมาย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร กฎเกณฑ์ที่ไม่ให้มีการลงประชามติล่วงหน้าในราชอาณาจักร ก็เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางต่อการทำงานของกกต.กกต.ชี้แจงว่าข้อจำกัดทั้งหมดนี้เป็นผลของกฎหมาย คืออ้างกฎหมาย และการดำเนินการนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด ซึ่งอาจจะทำให้ออกเสียงเป็นโมฆะเขาเลยบอกกกต.บอกปลอดภัยไว้ก่อน ปัญหาด้านโลจิสติกส์ในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร คืออยู่ต่างประเทศ ผู้ใช้สิทธิ์ในต่างประเทศหลายรายก็มีปัญหาในการลงคะแนนทางไปรษณีย์ครับ เช่นไม่ได้รับบัตรลงคะแนนตามกำหนดเวลา หรือได้รับบัตรไม่ครบ คือขาดบัตรประชามติ หรือมีชื่อตกหล่นแม้จะลงทะเบียนแล้วก็ตาม ซึ่งสถานทูตและสถานกงสุลในหลายประเทศก็พยายามชี้แจง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี้อยู่ อีกประเด็นหนึ่งคือความเหลื่อมล้ำของจำนวนผู้ลงทะเบียน คือพบว่าส่วนต่างจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้า มันมีนัยสำคัญ ถึงกว่า 800,000 คนนะครับระหว่างการเลือกตั้งสส และการออกเสียงประชามติซึ่งอาจจะเป็นผลจากระยะเวลาของการเปิดลงทะเบียน ออกเสียงประชามตินอกเขตที่สั้นแค่3วันครับที่คนวิจารณ์กันมากคือทำไมมันแค่3วัน แล้วมันก็คาบเกี่ยวกับช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ด้วย ฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าและนอกราชอาณาจักรครั้งนี้ เจอกับความท้าทายทั้งในเชิงกฎหมาย กฎระเบียบ ที่ก่อให้เกิดคำถาม ด้านความเท่าเทียม และเกิดปัญหาด้านการปฏิบัติคือกฎระเบียบก็มีปัญหาแล้วนะครับแล้วมันก็ยังมีปัญหาปฏิบัติงานที่ส่งผลกระทบ ต่อสิทธิ ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากทีเดียวครับ ฉะนั้นถ้าเรามองลึกๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยถ้าวิเคราะห์กันเชิงลึกเลยเนี่ยมองถึงภาพรวมก่อน ภาพรวมแล้วก็กำหนดการสำคัญการเลือกตั้งปี 69มันจะมี3ส่วน ผ่านบัตร3ใบ ข้อที่1บัตรเลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ คือเลือกพรรค 2. บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสแบบแบ่งเขตคือเลือกคน บัตรใบแรกเลือกพรรคบัตรสองเลือกคน 3. บัตรออกเสียงประชามติ กำหนดวันที่สำคัญมากคือการเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักร การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร 19 ถึง 30 มกราคือลงทะเบียนนะครับ เลือกตั้งล่วงหน้าในราชอาณาจักรคือ1 กุมภา 1 กุมภานั้นวันนั้น คุณอยู่ต่างประเทศคุณต้องไป เลือกวันนั้น วันเลือกตั้งทั่วไปและวันออกเสียงประชามติ 8 กุมภา นั่นก็ข้อที่1 2. กระบวนการเลือกตั้งล่วงหน้าในราชอาณาจักรในประเทศ ผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในราชอาณาจักรทั้งในเขตและนอกเขตเนี่ยจะดำเนินการใช้สิทธิ์วันที่1อาทิตย์ที่1 กุมภา โดยมีรายละเอียดอย่างนี้1 กุมภาก่อนนะครับ บัตรลงคะแนน ผู้ใช้สิทธิ์จะได้รับบัตรเลือกตั้ง2ใบเท่านั้น คือบัตรเลือกสสบัญชีรายชื่อ และบัตรเลือกสสเขต การลงประชามติ ผู้มีสิทธิ์กลุ่มนี้ไม่สามารถลงคะแนนประชามติในวันเลือกตั้งล่วงหน้าได้ จะต้องไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่8 กุมภาพันธ์เท่านั้น ตรงนี้จะเป็นอุปสรรคว่าคนจะไปใช้สิทธิ์เรื่องประชามติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบการเขียนร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะมีปัญหามากเลยตรงนี้น่ากลัวว่าคนจะไปใช้สิทธิ์น้อยหรือเปล่า เพราะว่าคุณต้องไปใช้สิทธิ์ได้เฉพาะวันที่8เท่านั้น โดยสามารถลงคะแนนนอกภูมิลำเนาได้ แต่คุณต้องลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตไว้ก่อนนะ ต้องลงทะเบียนไว้ก่อนนะถ้าไม่ลงทะเบียนไว้ก่อน วัน นั้นคุณก็ไปใช้สิทธิ์ลง ล่วงหน้าไม่ได้ในประเทศ ฉะนั้นอธิบายต่อ ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ ต้องตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน้าหน่วย 2ต้องแสดงตนต่อกรรมการประจำหน่วย ยื่นหลักฐานแจ้งลำดับที่ 3ลงลายชื่อ ลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตร แล้วก็รับบัตรเลือกตั้งสส2ใบ นี่เรา ยกตัวอย่างจริงเข้าคูหานะครับ 4เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นนะกากบาทเท่านั้นอย่าขีดถูกนะกากบาทเท่านั้น 6พับบัตรแล้วก็หย่อนลงหีบด้วยตัวเองนั่นคือเลือกสส 2 ใบสสเขตสสบัญชีรายชื่อ ต้องเอาอะไรไปครับเอาบัตรประชาชนครับ แม้จะหมดอายุก็ใช้ได้นะครับก็อธิบายเลยนะหมดอายุก็ไม่เป็นไร ใช้ได้ต้องเอาบัตรประชาชนไป แล้วต่อมาบัตรหรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนเอาหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้มีรูปถ่ายเลขประจำตัวประชาชน13หลัก ต้องยังไม่หมดอายุนะถ้าเป็นบัตรหรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้เนี่ย ต้องมีบัตร เลข ประชาชน13หลัก แต่ต้องไม่หมดอายุนะหลักฐานที่ราชการออก แล้วก็มีแอปพลิเคชันแสดงตน เช่น Thai ID DLT QR License เป็นต้น 3. กระบวนการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรสำหรับพลเมืองไทย ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรจะสามารถลงคะแนนได้ทั้งการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติไปพร้อมกัน บัตรลงคะแนน ผู้มีสิทธิ์จะได้รับบัตรลงคะแนน3ใบพร้อมกัน คือบัตรเลือกสสเขต บัตรเลือกสสบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียงประชามติ วิธีลงคะแนน มี3รูปแบบ แต่ละสถานทูตนี่พูดถึงนอกราชอาณาจักร แต่ละสถานทูตแต่ละสถานกงสุลอาจจะกำหนดให้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่งหรือหลายวิธีผสมกันได้ คือหนึ่งลงคะแนนแบบคูหาณที่ทำการไปที่สถานทูตไปที่สถานกงสุล 2. ลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่ก็จะมีเคลื่อนที่ให้ 3. ลงคะแนนทางไปรษณีย์ ไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็มีตัวอย่าง ก็บอกว่ายกตัวอย่างอเมริกา ตัวอย่างการจัดการลงคะแนนในอเมริกา อเมริกานี่ มี วอชิงตัน ต้องส่งบัตร สำคัญต้องส่งบัตรไปถึงกลับไปถึง สถานทูตสถานกงสุลณภายใน27มกราที่ผ่านมา ต้องส่งบัตรกลับไปถึงสถานทูตกงสุลกิตติมศักดิ์ภายใน31มกราที่อังกฤษนะเอาที่อเมริกาก่อน อเมริกาจะมี ที่วอชิงตัน ชิคาโกลอสแองเจลิสครับ นี่คือวิธีที่ อธิบายความ สหราชอาณาจักร ส่งไปถึงสถานทูตสถานกงสุลกิตติมศักดิ์ภายใน31มกรา นี่คือตอนลงทะเบียน ออสเตรเลียจะมีหน่วยเคลื่อนที่ 23 ถึง 26 มกรา ทั้งหมดนี้ต้องไปดูไปเช็คเองที่สถานทูตในประเทศ ของท่านเอง บัตรเลือกตั้งสส จะถูกส่งกลับมายังประเทศไทย เพื่อนับคะแนนรวมกับเขตเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์วันที่ 8 กุมภาพันธ์ครับ บัตรออกเสียงประชามติ สำหรับคนอยู่ต่างประเทศจะถูกนับคะแนนในต่างประเทศ ที่สถานทูตสถานกงสุล โดยจะเริ่มนับคะแนนหลังจากปิดหีบการลงคะแนนในประเทศไทยคือหลัง 17 นาฬิกาวันที่ 8 กุมภาพันธ์ของประเทศไทย และต้องนับให้เสร็จสิ้นภายใน 48 ชั่วโมง ประเด็นข้อถกเถียงและปัญหาที่เกิดขึ้นคือ กฎเกณฑ์ของการลงประชามติที่ไม่เท่าเทียมกันครับ กกต.ถูกวิจารณ์ ในประเด็นที่ผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในประเทศเนี่ยไม่สามารถออกเสียงประชามติล่วงหน้าได้ ขณะที่ผู้ใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรทำได้ ประเด็นนี้ก็เลยเกิดความรู้สึกไม่เท่าเทียม จนมีกรณี ที่ คุณอนายโยกอสกุลเจ้าของเพจ thaiarmedforce.com บอกว่าเขายอมจ่ายเงิน10,000 บาทนะเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบินไปออกเสียงประชามติที่ประเทศมาเลเซียเลยนะอ้าว ทำไมอย่างนั้นเลยเหรอครับก็มีคำชี้แจงจากกกต.ครับ คุณแสวงบุญมี เลขาธิการ ของกกต.ชี้แจงผ่าน Facebook บอกว่าสาเหตุที่ไม่สามารถจัดให้มีการลงประชามติล่วงหน้า ในราชอาณาจักรได้นั้นเป็นเพราะเป็นผลของกฎหมาย อ้างว่ากฎหมายให้อำนาจเฉพาะการออกเสียงนอกเขตจังหวัด ในวันเดียวกันกับการออกเสียงปกติเท่านั้น และบอกด้วยว่าถ้าจัดการออกเสียงประชามติที่กระทำไปโดยกฎหมายไม่ให้อำนาจไว้ในเรื่องที่เป็นหลักการหรือสาระสำคัญนั้นผลคือการกระทำนั้นย่อมไม่ชอบ จะยังผลให้การนั้นเป็นโมฆะ เสียเปล่าตั้งแต่ต้นนี่คือคำอธิบายจากเลขากกต.ปัญหาการลงทะเบียนและตัวเลขที่แตกต่างระยะเวลาการเปิดให้ลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตนั้นมีเพียง3วัน จำได้ไหมครับ 3-5 มกราคมตอนนั้นโอ้ยคนก็โวยวายกันทำไมแค่3วัน และมันก็คาบเกี่ยวกับช่วงสิ้นสุดวันหยุดยาวปีใหม่ด้วย เกิดความแตกต่างของจำนวนผู้ลงทะเบียนชัดเจนครับ ผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสล่วงหน้านอกเขตและนอกราชอาณาจักรมี 2,410,425 คน นี่นะ คือผู้ที่ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกสส ล่วงหน้านอกเขต นอกราชอาณาจักร2 ล้าน 4ผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกประชามติออกเสียงประชามตินอกเขตนอกราชอาณาจักรมีแค่ 1,598,056 คน ส่วนต่างห่างกันถึงกว่า 800,000 คนครับ นี่แหละทำให้เกิดคำถามว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่แฟร์ทำให้การใช้สิทธิ์มัน ก็แตกต่างกันเพราะปัญหาการบริหาร ไม่ใช่ปัญหาความกระตือรือร้นของประชาชน อีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาโลจิสติกส์ในการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร มีเสียงร้องเรียนครับจากผู้ใช้สิทธิ์ในต่างประเทศจำนวนมากผ่านช่องโซเชียลมีเดียของสถานทูตและสถานกงสุลต่างๆโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวข้องกับการลงคะแนนทางไปรษณีย์ เช่นที่ซิดนีย์ออสเตรเลียครับ มีผู้ใช้สิทธิ์หลายรายระบุครับว่ายังไม่ได้รับบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์ณวันที่ 21-23 มกราคมทั้งที่กำหนดส่งคืนภายใน 28 มกราคม หมายความว่า 28 มกราคมต้องส่งคืนแต่ว่า 21-23 มกราคมยังไม่ได้รับเลยอ้าว แล้วจะให้ทำทันหรือเปล่าล่ะ บางรายได้รับเฉพาะบัตรเลือกตั้งสสแต่ไม่ได้รับบัตรประชามติบางรายชื่อตกหล่นเป็นต้น นั่นที่ซิดนีย์ ออสเตรเลียโซลเกาหลีใต้ มีความเห็นในลักษณะเดียวกันว่ายังไม่ได้รับบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์เลยโตเกียวญี่ปุ่นก็มีเสียงร้องเรียนครับสถานทูตชี้แจงว่าได้จัดส่งบัตรแล้วแต่มีผู้ลงทะเบียนบางส่วนกรอกที่อยู่ไม่สมบูรณ์ ทำให้ไม่สามารถจัดส่งได้และได้ประกาศรายชื่อเพื่อให้ติดต่อกลับแล้ว ถามว่าแล้วหน่วยงานราชการตอบสนองอย่างไร สถานกงสุลไทยที่ซิดนีย์ชี้แจงว่าได้รับบัตรจากไทย 12 มกราคม และนำจ่ายล็อตสุดท้าย 17 มกราคมพร้อมทั้งให้ช่องทางติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพื่อตรวจสอบเป็นรายกรณีได้ ฉะนั้นปัญหาคือการเดินทางไปสังเกตการณ์ของกกต.เนี่ยก็มีรายงานว่าคณะกรรมการกกต.จะเดินทางไปสังเกตการเลือกตั้งในต่างประเทศช่วง 24-25 มกราคมในหลายเมือง เช่นบรัสเซลส์ซิดนีย์และลอสแอนเจลิสก็เกิดเสียงวิจารณ์สองด้าน ทั้งฝ่ายที่ต้องการให้มีการชี้แจงข้อสงสัยและฝ่ายที่ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณเดินทางนี่เลยครับมันก็กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่า ตกลงเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันทำไมซับซ้อน วุ่นวายตีความกฎหมายอย่างนี้กกต.ไม่เน้นความสะดวกแต่เน้นจะ เซฟไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนทางด้านกฎหมายใช่หรือไม่นี่คือประเด็นที่ควรแก่การ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์และนี่มัน1 กุมภาพันธ์นี่มันก็เหลือแค่ 8 วันเท่านั้นเอง แต่ปัญหาต่างๆ ยังคาราคาซังอยู่ หรือได้แก้ไขอย่างไรหรือไม่ เราต้องติดตามดู แต่ต้องอธิบายละเอียดนะครับ อาจารย์เอ ว่าเรื่องนี้คนไทยที่จะใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักร มันมีประเด็นปัญหาอะไรที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่ ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้จริง ๆ ครับ อาจารย์เอ
การเลือกตั้งปี 2569 นี่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ แต่ว่ารู้กันหรือเปล่าครับว่าถ้าเราต้องไปเลือกตั้งล่วงหน้า หรือว่าต้องโหวตจากต่างประเทศเนี่ย กระบวนการมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยดีกว่า เพื่อให้แน่ใจว่าทุกเสียงของเราเนี่ยมีค่าและจะไม่ตกหล่นไปไหน เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมแค่สถานที่ที่เราอยู่ ณ วันเลือกตั้งเนี่ย มันถึงกับเปลี่ยนทุกอย่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ที่เรามี หรือว่าขั้นตอนที่เราต้องทำ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น คือต้องบอกว่าหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้าในไทยเนี่ย มันมีถึง 2 ระบบที่ทำงานต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราโหวตจากในประเทศหรือว่านอกประเทศ อ่ะ ลองมาดูไทม์ไลน์สำคัญตรงนี้กันนะครับ จะเห็นเลยว่าช่วงเวลาของแต่ละกลุ่มเนี่ย โอ้โห ไม่เหมือนกันเลยนะ คนที่อยู่ต่างประเทศจะได้โหวตกันก่อนเลยในช่วงปลายเดือนมกราคม แล้วก็ตามมาด้วยคนที่โหวตล่วงหน้าในประเทศวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งจริงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็คือคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในประเทศไทยนี่แหละ มาดูกันว่าต้องทำอะไรบ้าง ขอย้ำกันอีกทีนะครับว่า วันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ย คือวันสำหรับคนที่เลือกตั้งล่วงหน้าในประเทศ และที่สำคัญมากๆ มากๆ เลยก็คือ เป็นการโหวตเลือก สส หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ เอาล่ะ พอถึงวันจริงเนี่ย ขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ เริ่มจากเดินไปเช็คชื่อเราที่หน้าหน่วยก่อนเลย จากนั้นก็ยื่นบัตรประชาชน หรือเปิดแอปไทย ID ให้เจ้าหน้าที่ดู พอรับบัตรเลือกตั้งมาแล้ว ก็เข้าคูหาไปกาเบอร์ที่ชอบ แล้วก็นำบัตรไปหย่อนลงหีบได้เลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย และนี่แหละครับ คือประเด็นที่สำคัญมากมากมาก สำหรับคนที่เลือกตั้งล่วงหน้าในประเทศ จะได้รับบัตรเลือกตั้งแค่ 2 ใบเท่านั้นนะครับ ก็คือบัตรสำหรับเลือก สส แบบบัญชีรายชื่อ กับ สส แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จำเลข 2 นี้ไว้ให้ดีๆ นะครับ ทีนี้เราลองข้ามมาดูฝั่งคนที่อยู่ต่างประเทศกันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่า กระบวนการของเขานี่ โอ้โห คนละเรื่องกันเลยครับ สำหรับคนไทยในต่างแดนเนี่ย เขาจะมีทางเลือกที่ยืดหยุ่นกว่าหน่อยครับ บางประเทศอาจจะต้องเดินทางไปที่สถานทูต บางที่อาจจะมีหน่วยเลือกตั้งเคลื่อนที่มาหา หรือวิธีที่หลายคนบอกว่าสะดวกที่สุดก็คือการส่งบัตรทางไปรษณีย์ ซึ่งแต่ละประเทศแต่ละเมืองก็จะมีวิธีที่ไม่เหมือนกันครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่แตกต่างกันแบบ โอ้โห หน้ามือเป็นหลังมือเลยจริงๆ เพราะว่าคนที่โหวตจากต่างประเทศเนี่ย จะได้บัตรเลือกตั้งถึง 3 ใบ ทำให้พวกเขาสามารถโหวตเลือก สส และลงประชามติไปได้พร้อมๆ กันเลยครับ พอเรารู้แล้วว่ามันต่างกันยังไง คำถามต่อมาที่ทุกคนน่าจะสงสัยก็คือ อ้าว แล้วทำไมล่ะ ทำไมจำนวนบัตรที่ให้มันถึงไม่เท่ากัน ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความสับสนแล้วก็คำถามตามมาเยอะมากเลยครับ สไลด์นี้โชว์ให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ ความต่างแค่ระหว่าง 2 ใบกับ 3 ใบนี่แหละครับ คือต้นตอของข้อถกเถียงทั้งหมดเลย พูดง่ายๆ ก็คือคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถลงประชามติล่วงหน้าได้ แต่คนที่อยู่ต่างประเทศกลับทำได้ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบอย่างเป็นทางการจากทาง กกต. นะครับ เขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้ก็เป็นผลของกฎหมายครับ ถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นก็คือ กฎหมายฉบับปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้เขียนอนุญาตให้มีการจัดลงประชามติล่วงหน้าในราชอาณาจักรหรือในประเทศได้นั่นเองครับ แต่ว่าไอ้คำอธิบายทางกฎหมายเนี่ย มันก็อาจจะสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเรื่องราวของผู้ใช้สิทธิ์ท่านหนึ่งที่ยอมจ่ายเงินเป็นหมื่นบาทเลยนะ เพื่อบินไปมาเลเซียแค่เพราะอยากจะลงประชามติ ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่เขาทำไม่ได้ในบ้านตัวเอง นี่คือภาพสะท้อนต้นทุนที่ประชาชนต้องจ่ายจริงๆ จากความแตกต่างของกฎหมายนี้ครับ ทีนี้ปัญหามันไม่ได้มีแค่เรื่องจำนวนบัตรนะครับ ยังมีอุปสรรคในเชิงระบบอีกเยอะแยะเลยที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องเจอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ เรามาดูเคสที่เกิดขึ้นจริงกันบ้างดีกว่า อย่างที่ซิดนีย์ ออสเตรเลียเนี่ย มีรายงานเข้ามาเยอะมากเลยครับว่า มีคนไทยจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์เลย ทั้งๆ ที่เวลามันงวดเข้ามาทุกทีแล้ว แล้วก็จะหมดเขตส่งกลับแล้วด้วย และก็ไม่ใช่แค่ที่เดียวนะครับ ทั้งที่โซลเกาหลีใต้ และก็ที่โตเกียวญี่ปุ่นก็เจอปัญหาคล้ายๆ กันเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรส่งมาช้า หรือบางทีบัตรก็ตีกลับ เพราะว่าที่อยู่ไม่ชัดเจน ซึ่งมันก็ทำให้เราเริ่มเห็นภาพแล้วว่า เอ๊ะ หรือนี่อาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบที่คนไทยในต่างแดนต้องเจอเหมือนๆ กัน และข้อมูลชุดนี้นะครับ โอ้โห น่าจะทำให้เห็นภาพปัญหาได้ชัดเจนที่สุดเลย ถ้าเราเอาตัวเลขคนลงทะเบียนเลือกตั้ง สส ล่วงหน้า มาเทียบกับคนลงทะเบียนลงประชามติ จะเห็นเลยว่าตัวเลขมันหายไปกว่า 800,000 คน นี่คือคนจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ที่อาจจะเสียสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นไปจากความซับซ้อนของระบบนี้ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มาถึงช่วงสรุปประเด็นสำคัญที่สุด ที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกคนจำเป็นต้องรู้และต้องตรวจสอบ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกันดีกว่าครับ นี่คือเช็คลิสต์สำคัญสำคัญที่อยากให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับ 1. เช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าเราลงทะเบียนสำหรับอะไรไว้บ้าง 2.
อืม
จำวันและเวลาของตัวเองให้แม่นๆเลยนะ 3.
อืม
ถ้าอยู่ไทยวันที่ 1 กุมภาจะได้บัตร 2 ใบ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศต้องได้ 3 ใบนะครับ และสุดท้าย ถ้าโหวตทางไปรษณีย์ต้องคอยเช็คสถานะบัตรของตัวเอง แล้วก็รีบส่งกลับให้ทันเวลาด้วยครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ มันก็พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ว่าระบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันทำให้เรามั่นใจได้จริงๆหรอ ว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ จะสามารถใช้สิทธิอันมีค่าของตัวเองได้อย่างสะดวกและเท่าเทียมกันจริง ๆ นี่แหละครับ คือคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไป
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอกต้องรีบหาด้วยนะครับ เพราะว่ามันใกล้เต็มทีแล้ว และการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของประเทศชาติครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ